เป็นช่วงเวลาที่หลายคนยังคงจดจำได้ดี ยุคที่เสียงคลิกของคีย์บอร์ด ดังประสานไปกับเสียงพัดลมระบายความร้อนของเครื่องคอมพิวเตอร์ ยุคที่เก้าอี้หมุนสีดำเรียงเป็นแถว และแสงหน้าจอสว่างสะท้อนบนใบหน้าของวัยรุ่นที่กำลังตื่นเต้นกับโลกใหม่ที่เพิ่งค้นพบ มันคือช่วงเวลาแห่งการก่อร่างสร้างตัวของวัฒนธรรมออนไลน์ ที่เริ่มต้นขึ้นจากร้าน Internet Cafe หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าร้านเน็ต ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่รวมตัวอันศักดิ์สิทธิ์ของวัยรุ่นทั่วประเทศ ใครที่เคยมีประสบการณ์นั่งเล่นเกมออนไลน์ยาวไปจนถึงเช้า หรือการแอบหนีเรียนมาเปิดเว็บแชท MSN หรือ Hi five ที่ร้านเน็ต ก็คงเข้าใจถึงความทรงจำเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว ไอ ที ธุรกิจและสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยากๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ต่อเนื่องมาถึงต้นยุค สองพัน อินเทอร์เน็ตยังไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ในทุกบ้าน การมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องในบ้าน ถือว่าเป็นเรื่องหรูหราสำหรับหลายครอบครัว และที่สำคัญ อินเทอร์เน็ตยังมีราคาที่สูง และความเร็วที่ช้าเมื่อเทียบกับทุกวันนี้ ร้าน Internet Cafe จึงกลายเป็นคำตอบของวัยรุ่น และผู้คนที่ต้องการเข้าถึงโลกออนไลน์ในราคาที่จับต้องได้ พร้อมกับประสบการณ์การใช้งานที่สะดวกสบายกว่า เพราะจ่ายเพียงไม่กี่บาทต่อชั่วโมง ก็สามารถเข้าสู่โลกใหม่แห่งการเชื่อมต่อที่ไร้ขอบเขตได้แล้ว บรรยากาศของร้านเน็ตในสมัยนั้นมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่อาจหากลับมาได้อีก โต๊ะคอมพิวเตอร์เรียงกันเป็นแถว มีพัดลมตั้งโต๊ะหรือแอร์คอยเป่าให้ความเย็น เสียงคลิกเมาส์ดังต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน บางร้านมีโซฟาเล็กๆ หรือเครื่องดื่มบริการ แต่สิ่งที่ทำให้ร้านเน็ตกลายเป็นมากกว่าสถานที่ก็คือ มันเป็นพื้นที่ทางสังคมของวัยรุ่นในยุคนั้นอย่างแท้จริง ทุกคนเข้ามาเจอกัน นัดกันเล่นเกม ตั้งปาร์ตี้ออนไลน์ หรือแม้แต่ช่วยกันค้นหาข้อมูลทำรายงาน เพราะในยุคนั้นการเข้าถึงความรู้จำนวนมหาศาล ก็ต้องพึ่งพา Google Yahoo และเว็บไซต์ความรู้ต่างๆ ผ่านร้านเน็ตเช่นกัน หนึ่งในความทรงจำที่ติดอยู่ในใจใครหลายคนก็คือเกมออนไลน์ ร้านเน็ตคือสถานที่ที่ทำให้เกมดังอย่าง Ragnarok Online Gunbound Counter Strike Pangya Maple Story และอีกมากมาย กลายเป็นศูนย์กลางของการพบปะ วัยรุ่นหลายคนใช้เวลาหลังเลิกเรียนแวะเข้าร้านเน็ต นัดเจอกับเพื่อนในกิลด์พูดคุยกันผ่านห้องแชทในเกม และใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่กับโลกเสมือนที่ให้ความรู้สึกสนุก ตื่นเต้น และเป็นอิสระ เกมไม่ใช่เพียงแค่ความบันเทิง แต่มันเป็นกิจกรรมทางสังคมที่ทำให้ผู้คนสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ที่ขยายออกไปเกินกว่าขอบเขตร้านเน็ต Internet Cafe ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารรูปแบบใหม่ MSN Messenger และ ไอ ซี คิว คือสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่ใครๆ ต่างก็มีชื่อผู้ใช้งานที่ดูเท่ๆ พร้อม status ประโยคบอกความรู้สึกประจำวัน เสียงติ้งที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เพื่อนส่งข้อความเข้ามาทำให้หัวใจของวัยรุ่นเต้นแรง ไม่แพ้การได้รับข้อความจากคนที่แอบชอบในชีวิตจริง บางคนใช้ร้านเน็ตเพื่อเข้า Hi ไฟว์ ปรับแต่งโปรไฟล์ ใส่เพลงประกอบ แปะคอมเมนต์บนกระดานของเพื่อน และกลายเป็นการแสดงออกถึงความเป็นตัวตนในโลกออนไลน์ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเชิงสังคม Internet Cafe จึงเปรียบเหมือนสโมสรของวัยรุ่น ที่ทุกคนสามารถเข้ามาแสดงออกเชื่อมโยงกัน และทดลองสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบของโลกออฟไลน์ มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมการรวมกลุ่ม เล่นเป็นทีม แข่งขันกัน และเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับผู้คนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ในหลายกรณี ร้านเน็ตยังเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจด้านเทคโนโลยี บางคนได้รู้จักการประกอบคอม การติดตั้งโปรแกรม การแก้ปัญหาซอฟต์แวร์ และนำทักษะเหล่านี้มาต่อยอดกลายเป็นอาชีพในอนาคต แน่นอนว่ายุคทองของร้านเน็ตไม่ได้มีแต่ภาพด้านสว่าง หลายครั้งมันถูกมองเป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กติดเกม จนเกิดเป็นปัญหาสังคมที่ผู้ใหญ่ในยุคนั้นถกเถียงกันไม่จบสิ้น แต่หากมองในอีกมุมหนึ่ง ร้านเน็ตก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัฒนธรรมดิจิทัล ที่ขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่การเชื่อมต่อระดับโลก มันคือเวทีที่ทำให้วัยรุ่นไทยในยุคนั้น ได้สัมผัสกับเทรนด์ระดับโลกในเวลาเดียวกันกับประเทศอื่น ๆ และได้สร้างความทรงจำที่กลายเป็นตำนานในปัจจุบัน ลองจินตนาการถึงกลุ่มวัยรุ่นที่นัดกันหลังเลิกเรียน มาถึงร้านเน็ตแล้วจองเครื่องที่ติดกัน สามสี่ เครื่อง ก่อนจะเข้าเกมเดียวกัน หัวเราะเฮฮา ส่งเสียงเชียร์กันลั่นร้าน หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆเล่นคนเดียว แต่ก็ยังรู้สึกถึงบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยคนที่มีความสนใจเหมือนกัน บรรยากาศแบบนี้แหละที่ทำให้ร้านเน็ตไม่ได้เป็นเพียงธุรกิจ แต่เป็นชุมชนออนไลน์ในโลกจริง ที่เกิดขึ้นก่อนยุคของโซเชียลมีเดียเสียอีก เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจ ร้านเน็ตก็เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงนั้น จากเมืองใหญ่ไปจนถึงต่างจังหวัด เกือบทุกซอยจะต้องมีร้านเน็ตอย่างน้อยหนึ่งร้าน การลงทุนในเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหลายสิบเครื่อง การติดตั้งระบบเครือข่ายที่เสถียร และการดูแลซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ ล้วนเป็นสิ่งที่เจ้าของร้านต้องจัดการ แต่ผลตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะความต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตของวัยรุ่นและนักเรียนนักศึกษา มีมากจนแทบจะเต็มทุกที่นั่งในร้าน โดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นและวันหยุดสุดสัปดาห์ ความพิเศษอีกอย่างของร้านเน็ตในยุคทองคือความหลากหลายของผู้ใช้งาน ไม่ใช่เพียงแค่วัยรุ่น แต่ยังรวมไปถึงนักศึกษา คนทำงาน หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่อยากเรียนรู้โลกออนไลน์ พวกเขามาเพื่อค้นหาข้อมูล ส่งอีเมล ติดต่อกับต่างประเทศ หรือแม้แต่ทดลองใช้บริการใหม่ๆ ที่อินเทอร์เน็ตนำเสนอ การรวมตัวกันของคนต่างวัยในพื้นที่เล็กๆของร้านเน็ตทำให้มันเป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลของสังคมไทย ในอีกมิติหนึ่ง ร้านเน็ตยังเป็นแหล่งกำเนิดของนักแข่งเกมมืออาชีพ การเล่นเกมในร้านไม่ได้จบแค่ความสนุก แต่ยังนำไปสู่การแข่งขันในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ เด็กหลายคนที่เริ่มต้นจากการเล่น Counter Strike ในร้านเน็ต กลายเป็นนักกีฬา e-sport ชื่อดังในเวลาต่อมา ร้านเน็ตจึงมีบทบาททั้งในฐานะสนามซ้อม สนามแข่งขัน และแหล่งบ่มเพาะฝีมือที่ทำให้อุตสาหกรรมเกมเติบโตอย่างมหาศาลในเวลาต่อมา สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ร้านเน็ตไม่เพียงเปลี่ยนวิถีชีวิต แต่มันเปลี่ยนวัฒนธรรมการเข้าสังคมของวัยรุ่น การนัดเจอกันไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้างหรือสวนสาธารณะอีกต่อไป แต่สามารถเกิดขึ้นในร้านเล็กๆ ที่มีคอมพิวเตอร์เรียงราย ความทรงจำของการนั่งหัวเราะกับเพื่อนบนเก้าอี้หมุน เสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ และกลิ่นน้ำอัดลมที่วางอยู่บนโต๊ะ คือสิ่งที่ยังคงติดอยู่ในใจของใครหลายคน
ในหลาย ๆ พื้นที่ของเมืองไทย ร้าน Internet Cafe กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำซอยไปเลยก็ว่าได้ เด็กนักเรียนบางกลุ่มอาจจะมีร้านประจำที่ไปทุกวันจนสนิทกับเจ้าของร้านเหมือนครอบครัวเดียวกัน บางครั้งเจ้าของร้านถึงขั้นช่วยสอนการใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นวิธีพิมพ์งาน การบันทึกไฟล์ลงแผ่นดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์ วิธีดาวน์โหลดเพลงเก็บไว้ฟัง หรือแม้แต่การติดตั้งเกมใหม่ ๆ ร้านเน็ตจึงไม่ได้เป็นเพียงธุรกิจเชิงพาณิชย์ แต่ยังเป็นเหมือนโรงเรียนย่อยสำหรับคนที่อยากเรียนรู้โลกดิจิทัลในช่วงเริ่มต้น วัยรุ่นยุคนั้นคงจำบรรยากาศการเล่นเกมออนไลน์แบบแลนปาร์ตี้ได้ดี คำว่า LAN มาจาก Local Area Network หรือการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในร้านเดียวกัน ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นเกมแบบหลายคนพร้อมกันได้แบบเรียลไทม์ Counter Strike เป็นหนึ่งในเกมยอดฮิตที่สร้างเสียงหัวเราะและเสียงโห่ร้องไปทั่วร้าน เมื่อใครสักคนทำผลงานได้ดี หรือพลั้งพลาดจนทีมแพ้แบบไม่คาดคิด เสียงตะโกนบี้ระเบิดบี้ หรือหลังบ้านบ้านยังดังก้องอยู่ในความทรงจำของหลายคนจนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ใช่แค่เกมเท่านั้นที่ทำให้ร้านเน็ตคึกคัก ความนิยมของเว็บไซต์ชุมชนออนไลน์ก็เป็นอีกแรงผลักดัน ที่ทำให้วัยรุ่นแห่เข้าไปใช้บริการ Hi five คือหนึ่งในสังคมออนไลน์ยุคบุกเบิก ที่เด็กไทยแทบทุกคนต้องมีโปรไฟล์ของตัวเอง การแต่งหน้าเว็บโปรไฟล์ด้วยโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ใส่เพลง ใส่รูปตกแต่ง แสดงอารมณ์ผ่านสเตตัส ล้วนเป็นกิจกรรมที่วัยรุ่นทำกันในร้านเน็ตตลอดทั้งวัน ใครที่มีหน้าโปรไฟล์เท่ๆ หรือมีเพื่อนเยอะๆ ก็มักจะกลายเป็นคนดังในกลุ่มเพื่อนๆ แบบเงียบๆ เลยทีเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ MSN Messenger หรือ Windows Live Messenger มันคือหัวใจของการแชทในยุคนั้น ทุกครั้งที่ล็อกอินแล้วเห็นเพื่อนออนไลน์เต็มไปหมด ก็เหมือนเปิดประตูเข้าสู่โลกอีกใบ ที่เต็มไปด้วยบทสนทนา เสียงติ้งเมื่อมีข้อความใหม่เข้ามาสร้างความตื่นเต้นเสมอ
วัยรุ่นบางคนใช้ร้านเน็ตเพื่อรอคุยกับคนที่ชอบทั้งคืน แบบที่เรียกได้ว่าออนไลน์ยันเช้า โดยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย บางคู่รักในยุคนั้นเริ่มต้นความสัมพันธ์ผ่านการคุย MSN จากร้านเน็ตจนกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม การรวมตัวในร้านเน็ตยังสะท้อนความเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมของสังคมไทยด้วย เด็กวัยรุ่นเริ่มหันมาใช้เวลาในโลกออนไลน์มากขึ้น แทนการใช้ชีวิตในพื้นที่กลางแจ้ง ร้านเน็ตกลายเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมใหม่ ที่ผสมผสานทั้งการเรียนรู้ ความบันเทิงและการเข้าสังคมเข้าด้วยกัน มันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นดิจิทัลที่เปิดตลอดเวลา ใครอยากมาเล่นเกมหลังเลิกเรียนก็มากันเป็นกลุ่ม ใครอยากมาหาข้อมูลทำรายงานก็นั่งทำงานไปพร้อมกับเพื่อนๆ ในขณะที่บางคนมานั่งเล่นโซเชียลเพื่ออัปเดตชีวิตและคุยกับคนทั่วโลก เมื่อมองจากมุมเศรษฐกิจ ร้านเน็ตในยุคนั้นถือว่าบูมมากๆ เจ้าของร้านหลายคนลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ ที่สเปคแรงพอจะรันเกมยอดนิยมได้อย่างลื่นไหล และต้องคอยอัปเกรดฮาร์ดแวร์อยู่เสมอเพื่อดึงดูดลูกค้า ค่าใช้จ่ายหลักคือค่าเครื่อง ค่าไฟ ค่าซอฟต์แวร์ และค่าอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ถูกเหมือนสมัยนี้ แต่ก็แลกมาด้วยรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน เพราะในทุกวันโดยเฉพาะหลังเลิกเรียน ร้านจะเต็มไปด้วยเด็กๆ ที่มาจับจองเก้าอี้เรียงเป็นแถว บางครั้งถึงขั้นต้องจองคิวนั่งรอหน้าร้านกันเลยทีเดียว ในเชิงสังคม ร้านเน็ตคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับบางคนที่อาจไม่มีที่ไป มันคือที่ที่สามารถหลบหนีจากความกดดันของโลกภายนอก แล้วเข้าสู่โลกที่ควบคุมได้ด้วยตัวเอง ใครๆ ก็สามารถเป็นใครได้ในโลกออนไลน์ จะเป็นนักผจญภัยใน Ragnarok นักแข่งรถใน Need for Speed หรือแม้แต่เป็นคนดังใน Hi five ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือการได้ทำสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและอบอวลด้วยความทรงจำ ในอีกด้านหนึ่ง ร้านเน็ตยังเป็นเวทีให้กับความคิดสร้างสรรค์ วัยรุ่นจำนวนมากเริ่มฝึกการทำบล็อก การเขียนไดอารี่ออนไลน์ การสร้างเว็บเพจเล็กๆ ด้วยเครื่องมือฟรี หรือแม้แต่การทดลองตัดต่อวิดีโอและเพลงผ่านโปรแกรมพื้นฐานที่ติดตั้งในร้าน บางคนฝึกทักษะเหล่านี้จนต่อยอดไปสู่การเป็นโปรแกรมเมอร์ กราฟิกดีไซเนอร์ หรือครีเอเตอร์ในยุคปัจจุบัน เรียกได้ว่าร้านเน็ตคือรากฐานสำคัญของคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในสายงานดิจิทัลโดยตรง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ร้านเน็ตในยุคนั้นต่างจากวันนี้ก็คือบรรยากาศ มันไม่ใช่แค่การนั่งเล่นคอม แต่เป็นการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีความชอบคล้ายๆกัน เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย เสียงทะเลาะกันเบาๆ เวลาแพ้เกม ล้วนเป็นส่วนผสมที่ทำให้ร้านเน็ตกลายเป็นสถานที่พิเศษที่หาไม่ได้จากที่อื่น บางร้านถึงกลายเป็นชุมชนย่อยๆ ที่ทุกคนรู้จักกันหมด ใครเป็นใคร เล่นเกมอะไรเก่ง หรือชอบนั่งมุมไหน ทุกคนในร้านจะรู้กันเป็นเรื่องปกติ และเมื่อพูดถึงเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Ragnarok ออนไลน์ มันไม่ใช่แค่เกม แต่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้ร้านเน็ตเต็มทุกที่นั่งตลอดเวลา การเก็บเลเวล การล่าบอส การรวมตัวกันเข้ากิลด์และการจัดกิจกรรมในเกม ล้วนสะท้อนถึงการสร้างสังคมดิจิทัลแบบใหม่ ที่เชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายที่มาเข้าด้วยกัน ร้านเน็ตจึงเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และฐานที่มั่นสำคัญของวัฒนธรรมเกมออนไลน์ในประเทศไทย ลองนึกถึงภาพเด็กๆ นั่งเรียงกันเป็น สิบ คนในร้านเดียว แล้วทุกคนเข้าสู่ดันเจียนเดียวกันในเกมเดียวกัน ความรู้สึกที่ได้แชร์ประสบการณ์แบบเรียลไทม์ในโลกเสมือน และได้ส่งเสียงเชียร์กันในโลกจริง คือสิ่งที่ไม่สามารถหาได้จากการเล่นเกมคนเดียวที่บ้าน แม้ปัจจุบันเราจะมีเกมออนไลน์ที่เล่นได้จากมือถือหรือคอนโซล แต่บรรยากาศการเล่นในร้านเน็ตกับเพื่อนๆ ยังถือเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ ในขณะที่หลายคนใช้ร้าน Internet Cafe เพื่อความบันเทิงและการเข้าสังคม ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่ใช้มันเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างโอกาสทางการศึกษา นักเรียนมหาวิทยาลัยในยุคนั้น มักจะเข้าไปค้นคว้าข้อมูลที่หอสมุดอาจไม่มี เพราะอินเทอร์เน็ตเปิดประตูไปสู่ฐานข้อมูลมหาศาลจากทั่วโลก การค้นหางานวิจัย บทความหรือเอกสารต่างประเทศ กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นผ่าน Google Scholar หรือเว็บไซต์มหาวิทยาลัยต่างประเทศ และร้านเน็ตก็คือจุดที่เชื่อมโยงนักศึกษากับองค์ความรู้ใหม่ๆ เหล่านี้ นอกจากนั้นเด็กมัธยมจำนวนมากก็พึ่งพาร้านเน็ตเพื่อทำรายงาน หาข้อมูลจากเว็บบอร์ดยอดนิยมอย่างพันทิปหรือสนุก ซึ่งเป็นเหมือนชุมชนออนไลน์รุ่นแรก ๆ ที่มีทั้งคำถามคำตอบและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่หลากหลาย หลายคนอาจไม่รู้ว่าพันทิปในยุคนั้นก็เป็นห้องเรียนเสริมสำหรับวัยรุ่นจำนวนมาก ไม่ว่าจะถามการบ้านเคมี ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ หรือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ก็มักจะมีคนในชุมชนช่วยตอบทำให้การเรียนรู้ก้าวกระโดดมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ร้านเน็ตสร้างขึ้นคือ ทักษะชีวิตดิจิทัลที่ต่อยอดมาถึงปัจจุบัน เช่น การพิมพ์สัมผัส การจัดการไฟล์ การดาวน์โหลดและติดตั้งซอฟต์แวร์ การใช้อีเมลเพื่อติดต่อสื่อสาร ทั้งหมดนี้เป็นทักษะที่เด็กยุคนั้นซึมซับโดยไม่รู้ตัว ผ่านการนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ที่ร้านเน็ต ใครที่มีโอกาสนั่งหลายชั่วโมงต่อวัน ก็มักจะกลายเป็นคนที่คล่องคอม และต่อมาก็ได้ใช้ทักษะเหล่านี้ในชีวิตการทำงานจริง นอกจากมิติของการศึกษาและการเข้าสังคมแล้ว ร้านเน็ตยังเป็นจุดเริ่มต้นของการหาเงินออนไลน์ในยุคแรก ๆ เช่น การสมัครงานพิเศษทางอินเทอร์เน็ต การขายของผ่านเว็บบอร์ด การทำเว็บบล็อกที่ติดโฆษณาของ Google AdSense หรือแม้แต่การเล่นเกมออนไลน์แล้วขายไอเทมในเกมเป็นเงินจริง พื้นที่เล็ก ๆ ของร้านเน็ตจึงเป็นเหมือนเวทีทดลองสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสใหม่ ๆ ในโลกดิจิทัล ต้องไม่ลืมว่าในช่วงต้นยุค สองพัน อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพิ่งเริ่มเข้ามา จากการเชื่อมต่อแบบ Dial up ที่ต้องฟังเสียงโมเด็ม ติดติดติดก่อนเข้าเว็บ เปลี่ยนมาเป็น เอ ดี เอส แอล และเคเบิลอินเทอร์เน็ตที่ให้ความเร็วสูงกว่ามาก แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่มีในทุกบ้าน ดังนั้นร้านเน็ตจึงเป็นประตูสู่ความเร็วที่ทำให้วัยรุ่นได้สัมผัสประสบการณ์เล่นเกมแบบไม่กระตุก ดาวน์โหลดเพลงได้รวดเร็ว และเปิดวิดีโอบน YouTube ที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ๆ ได้โดยไม่ติดขัด บรรยากาศของร้านเน็ตในช่วงเวลาต่างๆ ของวันก็มีสีสันที่ไม่เหมือนกัน ตอนเช้าอาจมีนักเรียนที่แอบโดดเรียนมาเล่นเกม ตอนบ่ายเต็มไปด้วยนักเรียนหลังเลิกเรียน ตอนค่ำมีทั้งวัยรุ่นที่มาเล่นเกมเป็นแก๊ง และนักศึกษาที่นั่งทำรายงาน ส่วนดึกๆถึงเช้ามักจะเป็นเวลาของเด็กค้างร้าน หรือกลุ่มวัยรุ่นที่ขอเล่นยาวตลอดคืน เพื่อทำภารกิจในเกมหรือแข่งกับเพื่อนๆ ความคึกคักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ร้านเน็ตกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมชุมชนที่ไม่เคยหลับใหล อีกภาพจำสำคัญคือการจัดแข่งเกมในร้านเน็ต หลายร้านจะมีการประกาศแข่งขัน Counter Strike Dota หรือ StarCraft โดยให้ทีมวัยรุ่นในละแวกนั้นมาลงชื่อสมัครจริงจัง มีทั้งเงินรางวัล เสื้อทีม และเสียงเชียร์ดังกระหึ่มร้าน การแข่งขันเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรม e-sport ในประเทศไทย ก่อนที่จะมีการจัดแข่งใหญ่ระดับประเทศในเวลาต่อมาสำหรับวัยรุ่นยุคนั้น การได้เป็นตัวแทนร้าน หรือได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์เล็กๆ ก็ถือเป็นเกียรติที่พูดถึงกันในกลุ่มเพื่อนหลายสัปดาห์ แน่นอนว่าเมื่อร้านเน็ตกลายเป็นสถานที่รวมตัวที่รับความนิยม มันก็ตามมาด้วยความกังวลของผู้ใหญ่ หลายคนมองว่าร้านเน็ตทำให้เด็กติดเกม ไม่ตั้งใจเรียน หรือใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ ข่าวเด็กติดเกมจนไม่กลับบ้าน หรือทะเลาะกับผู้ปกครองเพราะเล่นเน็ตทั้งคืนก็เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยในสื่อ แต่ในขณะเดียวกัน ร้านเน็ตก็เป็นแหล่งบ่มเพาะความสามารถและแรงบันดาลใจให้เด็กจำนวนมาก ได้ค้นพบเส้นทางใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะในด้านไอทีศิลปะดิจิทัล หรือแม้แต่การสร้างคอนเทนต์ ในมุมธุรกิจร้านเน็ตในยุคทองมีการแข่งขันกันสูง เจ้าของร้านแต่ละคนต้องหากลยุทธ์ดึงดูดลูกค้า บางร้านตกแต่งให้ดูหรูหรา บางร้านจัดโปรโมชั่นเล่นยกแก๊งราคาพิเศษ บางร้านเปิดบริการค้างคืนพร้อมเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้ลูกค้า บางร้านถึงกับติดตั้งเก้าอี้นวดหรือเพิ่มจอทีวีใหญ่ๆ เพื่อดึงดูดวัยรุ่น การแข่งขันเหล่านี้ทำให้ร้านเน็ตไม่ได้เป็นเพียงแค่โต๊ะคอมกับเก้าอี้ธรรมดา แต่กลายเป็นประสบการณ์ที่ผู้ใช้จะจดจำ ถ้ามองย้อนกลับไป Internet Cafe ไม่ได้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมดิจิทัล แต่มันยังเป็นเสมือนห้องทดลองทางสังคม ที่แสดงให้เห็นว่าวัยรุ่นพร้อมจะเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างไร พวกเขารวมตัวกัน เล่น พูดคุย รัก และทะเลาะกันในโลกดิจิทัลที่ยังเพิ่งเกิดขึ้น โลกที่วันนั้นดูใหม่แปลกตา แต่ปัจจุบันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างแยกไม่ออก สำหรับหลายคนความทรงจำเกี่ยวกับร้านเน็ตยังผูกพันกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น การได้เก็บเงินค่าขนมวันละนิดเพื่อไปนั่งเล่นชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท การแอบพกบัตรประชาชนปลอมอายุ สิบแปด เพื่อเล่นค้างคืน การกินมาม่าคัพร้อนๆ คู่กับน้ำอัดลมระหว่างนั่งหน้าคอม หรือแม้แต่การโดนเจ้าของร้านเตือนว่าเสียงดังไปหน่อย ภาพเหล่านี้คือรายละเอียดเล็กๆ ที่รวมกันแล้วทำให้ร้านเน็ตกลายเป็นตำนาน
เมื่อพูดถึงร้าน Internet Cafe หลายคนก็จะมีภาพจำที่แตกต่างกันออกไป
บางคนจำได้ถึงบรรยากาศร้านมืดๆ มีเพียงแสงหน้าจอคอมที่ส่องออกมา กับเก้าอี้หมุนที่เต็มไปด้วยร่องรอยการใช้งาน บางร้านอาจจะตกแต่งด้วยโปสเตอร์เกมออนไลน์ยอดนิยม อย่าง Ragnarok Counter Strike Dota หรือ Pangya ที่ติดอยู่เต็มผนัง บางร้านมีเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ บางร้านมีเพียงพัดลมตั้งโต๊ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นร้านรูปแบบไหน มันก็กลายเป็นสวรรค์เล็กๆ ของวัยรุ่นที่อยากจะหลบเข้าไปในโลกออนไลน์ ร้านเน็ตยังเป็นที่ที่สอนให้วัยรุ่นเรียนรู้วัฒนธรรมการใช้เวลา เพราะเวลาที่เสียไปกับการเล่นเกม หรือใช้อินเทอร์เน็ตถูกนับเป็นชั่วโมง และคิดเงินเป็นรายนาที เด็กหลายคนต้องคอยคำนวณว่าเงินที่มีจะเล่นได้กี่ชั่วโมง จะพอสำหรับการเก็บเลเวลในเกมหรือไม่ หรือถ้าเงินหมดก่อน ก็ต้องรู้จักการจัดลำดับความสำคัญว่าจะเล่นอะไรหรือทำอะไรก่อนดี สิ่งนี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่ก็เป็นบทเรียนที่แฝงอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของวัยรุ่นในยุคนั้น อีกหนึ่งเสน่ห์ของร้านเน็ตคือมิตรภาพใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด การนั่งเล่นเครื่องติดกันอาจทำให้คนไม่รู้จักกันมาก่อน กลายเป็นเพื่อน เพียงเพราะเล่นเกมเดียวกัน หรือคุยกันผ่าน MSN ข้ามเครื่อง ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ๆ ได้ ร้านเน็ตจึงไม่ได้เป็นเพียงที่ที่เพื่อนเก่าๆมารวมตัวกัน แต่ยังเป็นที่ที่เพื่อนใหม่ๆ เกิดขึ้นอยู่เสมอ หลายมิตรภาพที่เริ่มต้นในร้านเน็ตยังคงสานต่อมาถึงโลกออฟไลน์ และบางครั้งก็กลายเป็นเพื่อนสนิทหรือคู่ชีวิตจริง ๆ ในแง่ของเทคโนโลยี ร้านเน็ตยังเป็นแหล่งที่ทำให้วัยรุ่นได้สัมผัสกับนวัตกรรมใหม่ๆ ก่อนใคร เช่น การได้ลองใช้ Windows เวอร์ชันใหม่ การทดลองโปรแกรมตัดต่อภาพ เสียง และวิดีโอ หรือการได้เล่นเกมที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์สเปคสูง ซึ่งบ้านส่วนใหญ่ในเวลานั้นยังไม่มี การนั่งในร้านเน็ตจึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่อนาคตทางเทคโนโลยีที่หลายคนไม่อาจเข้าถึงหากไม่มีสถานที่นี้ ร้านเน็ตยังเป็นที่พักใจของวัยรุ่นที่อาจไม่รู้จะไปไหน บางคนใช้ที่นี่เป็นที่หลบจากความกดดันในครอบครัว บางคนใช้เป็นที่นัดพบกับเพื่อนๆ หรือแม้แต่สถานที่พูดคุยกับคนรักในโลกออนไลน์ โดยไม่กลัวใครจะมารบกวน การนั่งอยู่ท่ามกลางเสียงแป้นพิมพ์ เสียงคลิกเมาส์ และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังของวัยรุ่น กลายเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้หลายคนรู้สึกปลอดภัย ในระดับมหภาค ร้านเน็ตคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ค่อยๆเกิดขึ้น ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล พร้อมกับการเติบโตของร้านเน็ต เด็กๆ เริ่มเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศ ทันทีที่มันถูกเผยแพร่ วัฒนธรรมใหม่ๆ จากญี่ปุ่น เกาหลี หรืออเมริกา ก็ถูกส่งต่อมาผ่านเกม เพลง วิดีโอ และเว็บบอร์ดที่เปิดกันในร้านเน็ต สิ่งนี้ทำให้โลกของวัยรุ่นกว้างขึ้นกว่าเดิม และทำให้พวกเขามีมุมมองที่แตกต่างไปจากคนรุ่นก่อนๆ หากลองสังเกตดีๆ ร้านเน็ตในยุคนั้นยังเป็นเครื่องจักรสร้างฝันของใครหลายคน บางคนฝันอยากเป็นนักเขียนก็เริ่มเขียนบล็อกออนไลน์ บางคนฝันอยากเป็นนักดนตรีก็อัปโหลดเพลงที่ทำเองขึ้นเว็บบอร์ด บางคนอยากเป็นนักวาดการ์ตูน ก็ใช้เวลาฝึกฝนการวาดด้วยเมาส์หนูๆในโปรแกรม Paint หรือ Photoshop รุ่นเก่า และบางคนอยากเป็นนักพัฒนาเกม ก็เริ่มเรียนรู้การเขียนโค้ดผ่านอินเทอร์เน็ต ความฝันเหล่านี้เกิดและเติบโตในร้านเน็ตที่เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้ลองผิดลองถูก แม้ว่าจะมีด้านมืดของร้านเน็ต เช่น การที่เด็กบางคนหมกมุ่นเกินไปจนเสียการเรียน หรือใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ร้านเน็ตก็เป็นโรงเรียนของโลกจริง ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การเข้าสังคม การจัดการเวลา การควบคุมเงินในกระเป๋า และการปรับตัวเข้ากับโลกดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มันเป็นบทเรียนที่ไม่มีสอนในห้องเรียน แต่ร้านเน็ตได้สอนให้เด็กๆ รู้จักเองโดยอัตโนมัติ ในหลายพื้นที่ร้านเน็ตยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางชุมชน ที่เชื่อมคนในละแวกเดียวกันเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดแข่งเกมย่อยๆ การช่วยกันทำรายงาน หรือแม้แต่การรวมตัวไปแข่งกับร้านอื่นด้วย มันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในระดับท้องถิ่น และยังสร้างความภูมิใจเล็กๆ ให้กับวัยรุ่นในแต่ละย่านว่า ร้านเราเก่งกว่า หรือทีมเราชนะทีมโน้น ความภาคภูมิใจเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่ก็เป็นเชื้อไฟที่ผลักดันให้หลายคนตั้งใจจริงกับสิ่งที่ทำ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ร้านเน็ตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตามสภาพสังคม การมาของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงราคาถูกที่เข้าถึงบ้านมากขึ้นทำให้ความจำเป็นในการไปใช้ร้านเน็ตลดลง มือถือสมาร์ทโฟนก็เข้ามาแทนที่หลายฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นการแชท การเล่นเกม หรือการหาข้อมูล ร้านเน็ตหลายแห่งเริ่มปิดตัวลง เพราะไม่สามารถแข่งขันกับความสะดวกของเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ จะแม้ว่าร้านเน็ตจำนวนมากจะหายไปจากถนนและซอยต่างๆ ความทรงจำเกี่ยวกับมันยังคงอยู่ในใจคนรุ่นที่เติบโตมาเสมอ ร้านเน็ตคือเครื่องยืนยันว่า การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิตอลไม่ได้เกิดจากมือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่บ้าน แต่มันเริ่มจากการนั่งอยู่ในร้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงคลิกเมาส์และเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ
แม้ว่าปัจจุบันร้าน Internet Cafe จำนวนมากจะปิดตัวลง และอาจเหลือเพียงไม่กี่ร้านที่ปรับตัวมาเป็นศูนย์บริการเกมออนไลน์หรือ e-sport แต่ความทรงจำเกี่ยวกับมันยังคงสดใหม่ในใจคนรุ่น ที่เคยนั่งเก้าอี้หมุน เล่นเกมไปจนถึงเช้า หรือกดแชท MSN กับเพื่อนๆ จนเสียงติ้งดังไม่หยุด มันคือความทรงจำที่สะท้อนถึงยุคสมัย แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสังคมไทย
Internet Cafe คือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมดิจิทัล วัยรุ่นในยุคนั้นได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมออนไลน์ การเข้าสังคมแบบเสมือนจริง และการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่กลายมาเป็นพื้นฐานสำคัญในชีวิตประจำวัน ทุกวันนี้คนจำนวนมากยังคงใช้ทักษะที่ได้จากร้านเน็ต ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งาน การค้นคว้าข้อมูล การสื่อสารผ่านออนไลน์ หรือแม้แต่การทำงานด้านไอทีและดิจิทัลคอนเทนต์ ถ้าเปรียบเทียบ ร้านเน็ตก็เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ ระหว่างยุคที่เด็กๆเล่นวิ่งไล่จับกันในสนาม และยุคที่พวกเขานั่งจับเมาส์บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อผจญภัยไปในโลกเสมือนจริง สะพานแห่งนี้คือสิ่งที่ทำให้คนรุ่นนั้นก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นใจ และพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของเทคโนโลยี ในหลายประเทศ ร้านเน็ตยังคงเป็นที่นิยมอยู่ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออก เช่น จีน เกาหลีใต้ หรือญี่ปุ่น ที่ร้านเน็ตถูกยกระดับให้เป็น game center ขนาดใหญ่ มีคอมพิวเตอร์สเปคสูง อุปกรณ์เล่นเกมระดับโปร และบรรยากาศที่สะดวกสบายเหมือนคาเฟ่จริง ๆ พื้นที่เหล่านี้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของเหล่าเกมเมอร์ และยังทำหน้าที่บ่มเพาะนักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพที่ก้าวไประดับโลก แม้ร้านเน็ตในประเทศไทยจะไม่คึกคักเหมือนในอดีต แต่ก็ยังมีบทบาทในบางพื้นที่ โดยเฉพาะต่างจังหวัดที่อินเทอร์เน็ตตามบ้านยังไม่สะดวก หรือในกลุ่มที่ต้องการเล่นเกมออนไลน์บนเครื่องแรงๆที่บ้านอาจไม่มี ร้านเน็ตในปัจจุบันจึงอาจเปลี่ยนบทบาทไป แต่ก็ยังคงเป็นเส้นเลือดเล็กๆ ของวัฒนธรรมดิจิทัลไทยอยู่ เมื่อมองย้อนกลับไป Internet Cafe ไม่ใช่เพียงธุรกิจหนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป แต่มันคือรากฐานของการสร้างสังคมออนไลน์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย เกมออนไลน์ การสตรีมมิ่ง หรือแม้แต่การทำงานแบบรีโมท ล้วนมีรากเหง้ามาจากการที่วัยรุ่นยุคนั้น เคยนั่งรวมตัวกันในร้านเน็ตเพื่อค้นพบพลังของการเชื่อมต่อ มันคือจุดเริ่มต้นของการรวมตัวของวัยรุ่นออนไลน์ ที่ไม่ได้จำกัดเพียงในโลกเสมือน แต่ยังขยายออกมาสู่โลกจริง ความสัมพันธ์ มิตรภาพ และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านเน็ต ได้ต่อยอดให้วัยรุ่นเหล่านั้น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในโลกดิจิทัลที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบัน และนี่คือสิ่งที่ทำให้ยุคทองของ Internet Cafe ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่เป็นบทหนึ่งของประวัติศาสตร์เทคโนโลยี ที่บอกเล่าว่าสังคมไทยเคยก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างไร แล้ววัยรุ่นไทยเคยมีพื้นที่ในการสร้างวัฒนธรรมดิจิทัลของตนเองอย่างภาคภูมิใจ ไม่ว่าร้านเน็ตจะยังอยู่หรือไม่ก็ตาม มรดกทางวัฒนธรรมที่มันทิ้งไว้อย่างชัดเจน เราเห็นได้จากวิธีที่คนรุ่นใหม่เล่นเกมออนไลน์ รวมทีมกับเพื่อน หรือแม้จะสร้างคอมมูนิตี้ในโลกโซเชียล ทั้งหมดนี้คือการสืบทอดต่อจากยุคสมัยร้านเน็ต ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวใจของการรวมตัววัยรุ่นออนไลน์ในประเทศไทย และเมื่อเราพูดถึง Internet Cafe ในวันนี้ สิ่งที่เรานึกถึงไม่ใช่เพียงเก้าอี้ คอมพิวเตอร์ หรือค่าเล่นเป็นชั่วโมง แต่คือภาพรอยยิ้มของเพื่อนๆ การหัวเราะกับทีมที่เล่นด้วยกัน เสียงเฮดังลั่นร้านเมื่อชนะเกม หรือแม้แต่ความเงียบสงบที่แฝงด้วยสมาธิในการพิมพ์งานส่งอาจารย์ ร้านเน็ตคือความทรงจำร่วมที่สวยงาม และเป็นเสมือนบันไดขั้นแรกของเราที่ก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ